เขาเนื้อครับ ซอย ไล่ขวาง ย่ำยำมันจะ ยำ ดีด้วย โอ้มีกัน ของแท้
อะไรพี่โจ้ยังไง
เป็นเนื้อก้อยป่ะครับ
เนื้อก้อยครับเนื้อก้อยเนื้อก้อยเนื้อจุ
ไม่
มีก้อยกับจุ
จุคือซอยซอยแล้วก็จิ้มเลยครับ
โอ้ซอยจิ้มคุณสุพล
ครับผม
จุใช่ไหม
จุสาธิตจุ
จุครับ
ลองดูนี่ครับ
ต่วยครับ
ตัวขึ้นมา
เรียกต่วย
ตัวขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ยัดใส่ปาก
ได้เลย
ยัดใส่ปาก
กลืนเลย
เพราะอะไรอยู่
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติดีก็ไม่ดิดปากไหมนะ
เอาคุณประจบ
ใครก็
ครับ
ถนัดว่าเมนูนี่
ใครก็
อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดแต่ว่า
โอ
เอาลอง้
ไฟอนามัยอนามัยเถอะ
โชว์หน่อย อันนี้อสมใช่ไหมเดี๋ยวเอาขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกลุงสุกเริ่มตั้งแต่จับเนื้อขึ้นมาเลยลุงสุก
เออเอาอนามัย เออ
จับไหมจับไหม
ไม่โจ
จับเบิ้งลุงสุก เลือกเลยสิ้นไหน อันนี้ลุงสุก ลุงสุกอ้าวได้เนื้อที่
ตัววัด
พอใจแล้วครับอ้าวลุงนี้อ้าวจิ้ม น้ำจิ้มบ่น้ำจิ้มอ่ะ
เออเอาแซลมอนแล้วกินก้อยนี่
จิ้มลงที่ล่ะ อันนี้คือลุงสุก
อสมนำทีม
ลุงสุกครับกำลัง เข้าสู่เมนูอะไรนะ
นำทีมโดยประธานอสม
กินแบบนั้น
ซอยจุอ้าวลองดูครับทำไงฮะ จิ้มน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วลุงสุกเฮ็ดไหนต่อ
ตอนนี้ก็ให้มงสุจาตอนนี้ได้โจ
อ้าวปึ๊บ
ซอยจุคือเนื้อที่สุกแล้วนะ
นี่คือเมนูอะไรครับลุงสุก เมนูอะไรครับ
เมนูซอยจุ
ซอยจุ
เนื้อสุก
เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
หวาน
หวานจ้วยๆ โอ้เป็นบรรยากาศบ้านเฮาเลยครับมื้อนี้
โอ้
มีเหตุการณ์หยังครับจังได้มาร่วมกลุ่มกัน
ก็เป็นเงินการปันผลสมาชิกในรอบ6 เดือนครับ6 เดือนคือศูนย์สาธิตการการตลาดของบ้านรงระ เป็นการสนับสนุนจากพช.
เออผู้ทำเนาะ
เป็นการก่อตั้งมานานแล้วแต่ว่าวันนี้สามารถทำให้สมาชิกยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีการหัวเราะออกมาจาก ข้างในแก้มของเขาเลยเปรี้ๆเปรี้ๆออกมาจากริมฝีปากของแก้มของ
นี่คุณลืมถ่ายไหม
ทำไมถึงหัวเราะล่ะพี่
เขาเลย เพราะเขาได้เงินจากการที่เขาหมุนเวียนเงินในการตลาด
happy เหรอ happy
โอ
ของหมู่บ้านทำให้เกิดมีกำไร
้ มีเอาเงินมาลงทุนด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ได้ไปที่อื่นนะไม่ได้ไปที่บ้านขี้นาคไม่ได้ไปที่บ้านพลองแต่มาลงที่บ้านรงระ
โอ
โดย้โดนเต็มๆเลยครับ โดนใจของสมาชิกเต็มๆเลย
สมาชิกได้เงินไหมวันนี้
เพราะว่า อันนี้เป็นการขับเคลื่อนในองค์กรที่ว่ารัฐบาลกำลังเร่งทำไมถึงสร้างเศรษฐกิจให้เกิดจากฐานรากนะครับ บางคนไม่เข้าใจทำไมว่าต้องไปซื้อจากที่อื่น
ครับ
มันจะเจริญได้ครับจริงๆการเดินเศรษฐกิจมันต้องเดินจากฐานรากก่อนนะเดินจากเศรษฐกิจชุมชนก่อนนะเพื่อจะกระจายรายได้สู่กระจายจากจุด1จุด2จุด3จุด4แล้วไปสู่กับธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
โอ้อย่างนั้นใช่ไหม
สมัยหนาสมัครผู้ใหญ่ด้วยตัว
ครับอย่างนั้นนะครับ ว่าการสร้างเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อกี้นี่ผมทดสอบดูร้านค้าศูนย์สาธิตเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าประเทศไทยถ้าทำแบบนี้เนี่ย เรารวยกว่า
ทำทุกหมู่บ้านเลยเหรอ
ประเทศอะไรครับ ดูไบ
เขามีเงินปันผลประมาณกี่บาทเมื่อสักครู่นี้
เมื่อกี้นี่ถ้า ตรวจสอบในของบัญชีที่ทำรายรับรายจ่ายแล้วเนี่ย GDP ผมว่าโต 600% ครับ
โอ้
มันไม่ใช่ 100% 600% ครับ
เขาได้เงินหุ้นละเท่าไหร่พี่
หุ้นคืนเฉลี่ยผู้ซื้อ
ผู้ซื้อ
ผู้ซื้อครับ ตอนนี้หุ้นหนึ่งเนี่ย100 บาทเขาได้ 17 บาท
โอ้1 ต่อ 17
1 ต่อ 17
แสดงว่าเงินทำหน้าที่
เงินขับเคลื่อนในองค์กรทำให้เราชุมชนเข้มแข็งครับ
อืม
เราต้องเข้าใจสโลแกนการขับเคลื่อนของชุมชนด้วยครับ
ครับผม
ถ้าฐานรากทำได้ดีประเทศเราก็จะมั่นคงเอง ตอนนี้เป็นศูนย์สาธิตที่เราอยากให้เราตอบโจทย์ของฐานรากของเศรษฐกิจของเราด้วยครับ
โอ้
ครับ อันนี้ก็เกิดจากความยิ้มแย้มแจ่มใสโดยที่ว่า ตกผลึกของภูมิปัญญาชาวบ้านจากท่านอาจารย์ครับ
ประชาชนทำ
ประชาชนทำเอง
ประชาชนได้
ประชาชนได้
โอ้
แต่ก็รัฐได้ภาษีเหมือนกันนะครับ
ได้ภาษีเหมือนกัน
ครับครับได้รัฐได้อยู่แล้ว
อันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้เขาได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
ซอยจุ
เขาซอยจุ แล้วพี่ประจบจะจุให้ดูเป็นตัวอย่าง
ผมก็ในแนวที่ว่าเชิงสุขภาพหน่อยเพราะว่าเรียนตำรามาเยอะก็ไม่กล้า แต่ว่าเขาบอกว่าได้อยู่แต่ว่าจะโชว์ให้ดู
เอาลองดูครับพี่
ปรมาจารย์นี่ระดับ
ตัวนี้
ประธานอสมเลย
ผมดูว่า บรรพบุรุษเขาก็
นี่เลือกชิ้นนี้ทำไมถึงเลือกชิ้นนี้ฮะ
ก็เราว่ามีเส้นเอ็นนิดๆปาดนิดๆ
มีไขมัน
ไขมันครับ
นิดหน่อยไขมันแทรก
พอดี พอดีไม่ต้องไปซอยจุไซโคครับ
ไซโคไซโคแปลว่าอะไรพี่
ยาฮู
ผมว่ากินดิบครับ
เจ้าหู
โอ้จาโฮภาษาอะไรภาษากุย
ภาษากุยครับผมพูดว่าไม่ต้องซอยจุผมไซโคครับ
ไซโค
ไซโคโคยังไงครับโคนี่ก็เป็นเนื้อที่เป็นดิบยังไม่ปรุงเทศ
โอ้
ครับไม่ปรุงเทศแล้วก็เป็นถ้าตามหลักของสาธารณสุขเขาห้ามบริโภคครับ แต่ในความเชื่อของบรรพบุรุษเราก็บริโภคได้ครับ
บริโภคอ้าวลองโชว์
แล้วก็ต่อไปก็อันนี้ไซโคครับ
เลือกแล้วชิ้นนี้
เลือกได้ชิ้นดีแล้ว
ชิ้นนี้แน่นอน
ประมาณนี้เท่ากับมือเปิบ
โอ้ทำไงต่อครับ
เราคูเลคูเลก่อนครับ
จิ้ม
เราใช้คำศัพท์ของป้านนท์ว่าคูเลคูเลคือกวนครับ
กวนในน้ำจิ้มเหรอ
ครับกวนกวนกวนแล้วก็ถ้าได้ใบมะกรูดนิดนึงครับ
เอออาปากกว้าง
อาปากกว้างก็
พอโอเค
นิดนึง
แบบเด้
ๆเอ้ย
โอ้สุดยอดคล้ายๆกับเรา
รสชาติเป็นไงครับพี่
เออสลัดตัวเดียว
นึบหนับอร่อยมาก
โอ้
อร่อยอร่อยครับ
อันเดียวกัน
เข้าถึงลิ้น
สิงโตไหมครับ
ถ้าชอบผู้บริโภคนี้ก็ผมแนะนำให้โอเคครับแต่ก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยครับ
โอ้
แนะนำต้องใช้พิจารณาอะไรครับโปรดใช้พิจารณญาณ
ในการรับชม
ในการชมแล้วก็
มึงเพิ่ช่อง
เลียนแบบครับ
ในการรับ
มันจริงว่ากินแล้วจะมีพยาธิจริงไหม
ซ้ายมึงมูจะ
ผมไม่เชื่อผมเห็นสิงโตกินมาทั้งชีวิตไม่เห็นเป็นไรเลย มีแต่อ้วนท้วนสมบูรณ์
มุดยูทูบยกเอา
โอเคครับโอเคครับ
เอาครูเพิ่มครับวันนี้
ครับ
ในฐานะประธานกลุ่มเนี่ย
ก็
มันมีข้อค้นพบอะไรที่สำคัญบ้างครับ
มองเห็นสิ่งแรกที่มองเห็นก็คือการทำงานกลุ่ม การทำงานร้านค้าเนี่ยตัวสำคัญหลักก็คือความซื่อสัตย์
ครับ
เราต้องสมาชิกทุกคนมีความซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วก็ทำงานกันตามระบบ แล้วมันก็จะขับเคลื่อนได้วันนี้เห็นพี่น้องมาร่วมประชุม สามัญประจำปี แล้วก็เห็นเหมือนที่ เห็นความสุข เห็นการ ทำงาน6 เดือน
6 เดือน
ปันผลร่วมกัน
ก็คือเราทำงาน6 เดือนแล้วมาปันผลรอบนึง
ใช่ครับปีหนึ่ง2 ครั้ง
ปีละ2 ครั้งแล้วรอบนี้มีผลประกอบการเป็นไงบ้าง
ประกอบการงบดุลปีนี้ 40,000 กว่าบาทครับ
โอ้กำไรผลกำไร
ผลกำไร 40,000 ถือว่าเยอะ
6 เดือนใช่ไหม
6 เดือน
ถือว่าน่าพอใจไหม
โอ้ถือว่าเยอะ ปีหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าบาทครับ
โอ้
ปีที่แล้ว
แสน
เงินต้น 10,000 ได้2,000
เป็นร้านค้าที่ทำขึ้นมาเพื่อให้สมาชิกได้ จับจ่ายซื้อของที่จำเป็นครับในราคาที่ถูกกว่าร้านอื่นๆในชุมชน
หรือว่า
สมมติว่าร้านอื่นๆเขาขาย10 บาทเราก็ขาย5 บาทอย่างเงี้ย
โอ้ก็คือถูกกว่าเพื่อน
มันก็จะต่ำ เน้นความสุขของพี่น้องครับ
ในฐานะประธานกลุ่มนี่เราพอใจไหม
ก็
ประธานกลุ่มร้านค้าไม่ชุมชน
พอใจมากเพราะว่า เราทำงานเพื่อไม่ชุมชนเราทำงานเพื่อชุมชนมานาน ทีนี้เราลองพลิกกลับว่าไม่ทำเพื่อชุมชนบ้าง มันจะเป็นยังไง นะครับก็เลยเป็นที่มา
ของการ กิน
จาโฮ
จาโฮ คุณสุพลครับ
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างครับมาประชุมสามัญประจำปี
วันนี้ประการแรกเลยคือ หลังจากประชุมเสร็จก็ happy ได้รับเงินปันผลนะครับ
โอ้
ประการที่2ได้รับรางวัล
โอ้รางวัลใหญ่
เป็นรางวัลใหญ่ผ้าห่ม
ผ้าห่มหนึ่งผืน
หนึ่งผืนใหญ่แน่นอนถ้ากางออก
ห่มกับเมียได้ไหมสองคน
ห่มสี่คนได้
แล้วเห็นบรรยากาศการทำงานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกประทับใจเนาะมีการ เป็นขั้นเป็นตอนมีการวางแผนมีการ ดำเนินงานโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านโดยเฉพาะนะ
เห็นว่ามีระดมทุนเพิ่มด้วย
มีการระดมทุน
ทำไมกล้าเพิ่มล่ะครับ
เพราะว่าตอนนี้นะครับ <laughs> มั่นใจนะเพราะว่า
น่าจะไปได้
น่าจะไปได้แล้วก็กำไรสูงกว่าการฝากธนาคารนะ
โอ้สูงกว่าใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้ผมฝากที่ธนาคารเนี่ย
ได้กี่บาท
ถอนออกมาไม่ได้
75 สตางค์ เพราะว่ามันไม่มีให้ถอน
หมดแล้ว <laughs> ไม่มีให้ถอนแล้ว
แต่ที่นี่เราได้หุ้นหนึ่งหุ้นได้17 บาท
ครับผม
ถือว่าไม่น้อยนะฮะ
หุ้นหนึ่งก็100 บาท
ฮะ
หุ้นละหนึ่งหุ้นก็คือ100
100ได้กี่บาท
ได้17 บาท
17 บาท
ภายใน6 เดือน
ใน6 เดือนถ้า1 ปีก็เราได้34 บาท
นี่6 เดือน
โอ้เยอะนะ
ครับเยอะเยอะอันนี้ผมคิดเงินต้นนะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผู้ที่ได้100หุ้นเนี่ยเขาได้เงินต้น2,300ครับ
โอ้
แต่ตอนนี้ถ้าเราเงินต้น10,000เนี่ยปีหน้าเราจะได้3,400ถ้าว่าเราโตครึ่งของครึ่งเลยครับ
โอ้
จากการที่เราสัดส่วนเราดูในการบริโภคของหมู่บ้านของเรา
ก็คือ ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่น่าพอใจไหม
ผมว่าถ้ามาลงทุนนี้ถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับ ผมว่าความภูมิใจเราไม่ไปไหนอยู่ที่นี่เลยครับเป็นการหมุนเวียนเม็ดเงินที่สุดยอดเลยครับ
ฝากมวยกมาเป็น6 บาท
อันนี้แนะนำให้คือชุมชนที่ว่าต้องเข้มแข็งก่อนนะครับไม่ใช่ ล้มละลาย
นี่คือที่มาที่ไปที่ทำให้เราได้กินซอยจุ๊นะฮะเพราะว่า สมาชิกเราได้กำไรกันทุกคนนะฮะ
ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือประวัติซอยจุ๊
ที่พูดมาทั้งหมดคือนำสู่ซอยจุ๊
นำสู่ที่มาที่ไป
นำสู่บทเรียนว่าทำไมต้องกินซอยจุ๊
กันเทศ
อันนี้ผงชูรสเหรอครับคุณเพิ่ม
อันนี้ผงนัว
ผงนัว
ใส่หลายแซ่บ
โลโก้คืออะไรครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับใส่หลายหัวล้านครับ
โอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายตัว
มัน
คุณสุพลครับสัมภาษณ์ให้ผมหน่อยนั่นคืออะไรครับนั่น
เดี๋ยวบับบับบับโจ
นี่คือโอท็อปประจำหมู่บ้านเรานะฮะ
โอ้เหลือน้ำปลา
ไป
โจ
มี
ว่าดาละ10 นาที
แค่พูด
เอาแล้วมันบ่มีเนาะ
นี่คือ
มาเดี๋ยวจะซื้อ
เอาอันนี้ใครครับนี่คุณสุพลสัมภาษณ์หน่อยดิ
โจสัมภาษณ์อะไรเนี่ย
นี่คือพี่โจ
โจ
พี่โจเอาทำตัวอย่าง จิ้มน้ำจิ้มก่อนสิพี่
จิ้ม
โอ้ยพี่โจ
พี่โจโจ้
เช้านี้ครับก็เก็บบรรยากาศนะครับ การประชุมสามัญประจำปี
ครับ
นะครับ ร้านค้าชุมชนบ้านรงระ ก็ทุกฝ่ายชื่นมื่นนะครับ
ครับชื่อ
อีก 6 เดือนมาเจอกันใหม่ครับ
ครับ
ว่าผลประกอบการเราจะ เพิ่มขึ้น หรือลดลงอย่างไร เอาท่านประธานครับ อีก 6 เดือนข้างหน้า
อีก6 เดือน
เราพยากรณ์แนวโน้มทิศทางยังไงครับ
คือช่วงนี้พี่น้องเราทำไร่ทำนาโดยการเก็บเกี่ยวผลผลิต เม็ดเงินก็สะพัดในชุมชนเยอะ นะครับ เราก็คาดว่า6 เดือนไตรไม่ใช่ไตรมาสเนาะ6 เดือน
2 ไตรมาส
2 ไตรมาสเนี่ย ที่สองเราน่าจะมีเงินในการปันผลน่าจะมากกว่า 40,000ว่างั้นเถอะ
อ๋อรอบนี้เราได้ 40,000
เรามองที่ 50,000
นี่คือการพยากรณ์
คาดว่า
อาจจะเป็นตามนี้หรือไม่เป็นก็ได้
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณท่านประธานนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับกินก้อยครับ